I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I want to live.
สวัสดีด้วยนะพี่ๆน้องๆพบกับผม น้อง ปอเกมเมอร์ ทีวี นี่เราจะมาท้าไฟเลย เฮ้ยอย่าหนีดิโหกากกากหลอก แต่ก่อนมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> วาย ทหารเราเป็นทหารม้า นี่เริ่มวิ่งช้าแล้ว นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ถึงแล้ว ฉีบ กดผิด กดผิดกดผิดเอาใหม่ มาทหารม้า ไฟกันเลย แลกอยู่ โอ้ยแหลกแหลก โอ้ยทหารแม่ง40นาย ไอ้ อ้อเฟียวเฟียว เพิ่งไปเอาซื้อทหารมา เป็นการทำแบบนี้ ตอนยิงปืนผมชอบทำเนี้ย เอาทหารเดินยิงกับทหารม้า โอ้ยแหลกมากเลย ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยนะครับ เลย โอ้ยขี้เกียจยิง เคยยิงโดนเพื่อนแล้ว รีโหลดแม็กนี่นานใช้ได้เลย ไปเองจะทำแบบนี้นะ ยิงใกล้อย่างนี้ ทำให้ตายได้ขนาดนั้นไป ทารีโหลด ไอ้จะยิงจะยิงนะจะยิง ยิง ชนะแล้ว มีทหารมา ชนะแล้วชนะชนะ ให้ออกมา หมดทุกอย่าง ตอนนี้จนครับ48 บาทแล้ว จาก1 บาท ปั๊ม ปั๊ม หลอกเล่นนะ เฮ้ย จะรีบหนีไปไหนแล้ว หาคนต่อสู้ไม่เจอเลย ตอนมืดมาเดินช้ามาก เบื่อ ไปซื้อทหารเดินดีวะ โอ้ยเจอ พอดีเลย โอ้เนี่ย เราอย่าเพิ่งไปสู้มันเลย แม่งโหดไป
Out for a stroll, are we?
สู้อีกแล้วครับท่านผู้ชม ว่า นี่ยิงสายยิงไกลอ่ะ ปุ้ง เราไปตายนะ ถ้ามาใช้ปืนนะ นี่มันใช้มันจะเล่น จะมาฆ่ามัน ดูสิครับโอ๊ยโอ๊ย เกือบไปแล้ว ตายไปหนึ่งราย สองรายจะเหลือรอด อีกหนึ่งราย เราก็ให้ของเก่าเก็บ ใช้ของ นี่ถ้าเล่นดาบโชว์ 8 บาทได้มา ต้นเสบียง เป็นแมวดูก่อน เราเด็กดีเราไม่ปล้นเสบียง เราต้องสู้ครับ โอ้โห สู้ดิ ค่อยรู้สึกกันนิดนึง เรามีธนูเรามีธนูเยอะ แบบทหารม้าได้เป็นธนูเลยมั้งนะ เจอแล้ว ทำอะไร ไม่ได้ เก็บ ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทหารเราตายเยอะมากเลย ว่าไม่ตาย ไม่ตายเลย แกแค้น ทหาร40 คน นี่ นี่ไอ้นี่ตกมา หยุดยิง ใคร เดี๋ยวจริง หลังหัก เดี๋ยวดูสิครับ4 6 7เก็บ นี่ เก็บหมดทุกอย่าง ได้มา142ปล้นเสบียงดีกว่ารอบนี้ ต้องสู้ต่อเนื่อง ยิงไกลยิ่งผ่านเลย มีโล่แล้วไม่ต้องกลัว ชาวบ้าน โอ้ ไม้ชน มาเปิดลีกไง เอ้าไม่ตาย ไม่น่าเข้าไปจ่อใกล้เลย โอ้ได้อาหารวันเดียวเอง200จะหามาได้ไหม ยังไง 20 คน นี่มันกำลังช่วยสู้อยู่ เราขอแจม โอ้โห ค้างเลยทีนี้เอามาแล้วครับ ต้องสู้ อาหารเรานี่ไปเปิดฉากแรก ทหารมันเนี่ยเป็นทหารราบ มันเป็น เราทหารกินลาบ กินลาบปลา <laughs> เคยเห็นทหารกินลาบปลา <laughs> โอ้ยโอ้ย เล่นมุกเองขำเอง ต้องไปยิงโอ้ยยิงทหาร ทหาร จะฆ่า หมอ เร็วไปไหม จะฆ่าลูกน้องหมอ อ๋อโดนด้วย คุยกันแล้วล่ะ ระวังด้านหลัง โอ้โห โอ้ย ไอ้ ชนะอยู่เนี่ย วิ่งไปกันเดี๋ยวมันลงมา ได้มา8 บาท ได้มาเยอะ เยอะตรงไหนวะ อุ้ยนี่มาแล้วแจมครับ ไม่แจมไม่ได้งานนี้ มันต้องแจม นี่ ทหารบางสุด เนี่ยมีแต่ทหารเรา ทหารไม่ ทหารเรา ปะทะกันแล้วนี่มีคนมา แล้วก็มา นี่นะ ตกมาอ้าวไม่ตก ยิงโดนมาซะงั้น ไม่ทำไม ฟันกัน ได้หลายคน โอ้โห เก็บไว้เก็บไว้ ได้มา30 บาทค่าตอบแทน แต่ได้ทหารมา ซื้อทหารมาเพิ่ม เป็น57 เอ้ย51คนนะครับ เดินเราเจอเหยื่อ49 คนจะสู้ดีไหมนะไม่สู้ดีกว่า ไอ้นี่แหละเหยื่อของเรา ต้องสู้ อย่างนี้เลย อย่างนี้รู้เลย ทหาร นี่รู้เลย นี่ยิงต้องยิงแหละ กว่าจะเข้าไปชิดมันได้ ทหารตายเลยหนึ่ง ใครวะ ให้กูรู้ อย่าให้กูรู้นะ ยิงไม่ตาย ไปก็จบแล้ว แบบสู้แหลกแจกกระจาย โอ้ยหลบหลบอี หลบหลบด่วนหลบด่วน ถอยครับงานนี้ถอย กดผิด งานนี้ต้องลงมาสู้ แพ้นี่เสียมาแล้ว ในหนึ่งเรา ให้หาย เหลือกี่คนเนี่ย โอ้ ยิง มาเลยเท่ เหลือไม่กี่อัน ไอ้นั่นตาย ไม่ตายแล้วนี้ ไม่ได้ขาดคำ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ชนะ8 บาท ให้เลือก8 บาท แหลกเบย เฮ้ยเราจะเติมเลือดเราต้องทำไงวะนายนายบอกเราหน่อยได้ไหมนาย ตั้งเหลือไม่กี่นาย นะฮะเกิน ตายเลย แพ้แล้วเหรอ แพ้เฉยเลย ฮะ ท้ายก็ต้องมาเป็นทาส <laughs> ตำตีนลายแดง เอาไม่นะเอามันจะเอาอีก กำติดจรวดครับ คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบายจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะคะ